เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเน้นย้ำถึงมาตรการในการป้องกันการทุจริตในการจัดสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษวันนี้นะคะพร้อมยืนยันว่าหากพบการซื้อขายตำแหน่งผู้บริหารแต่ละเขตพื้นที่ต้องรับผิดชอบค่ะ ผู้เข้าสอบคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สนามสอบโรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยต้องผ่านการตรวจหลักฐานเข้าสอบและตรวจค้นอย่างเข้มข้นก่อนเข้าห้องสอบค่ะซึ่งทั้ง สองร้อยสิบห้า เขตพื้นที่การศึกษาที่เปิดสอบต้องปฏิบัติร่วมกันอย่างเคร่งครัด เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระบุภายหลังการตรวจเยี่ยมสนามสอบโดยบอกว่าเน้นย้ำในมาตรการให้เกิดความโปร่งใสป้องกันการทุจริตโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นขั้นตอนการสอบสัมภาษณ์จะต้องเพิ่มความเข้มงวดเพื่อไม่ให้เกิดข้อครหาว่าเอื้อประโยชน์ให้แก่กัน
ซึ่งคราวนี้เนี่ย เป็นการสอบบุคลากรที่เป็นพนักงานราชการนะครับกับเป็นครูครูจ้างที่เราสอนอยู่ เกินสามปีเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับที่เคยดูแล เด็กเหล่านี้อยู่เนี่ยก็ไม่ให้เป็นกรรมการสอบสัมภาษณ์โดยเด็ดขาดเพราะถือว่า มีส่วนได้เสียก็เลยกำชับไปในการในสนามสอบสัมภาษณ์ว่า คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นเป็นผู้ดูแล เด็กคนนี้ในการทำงานอยู่เรื่องต่างเนี่ยก็ไขว้ไม่ให้เข้ามาเป็นกรรมการสอบสัมภาษณ์เลยนะครับอันนี้ย้ำเน้นไปเรื่องใหญ่เลย
ส่วนกรณีกระแสข่าวการซื้อขายตำแหน่งเลขาธิการกพฐยืนยันว่าได้กำชับทุกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสอดส่องดูแลค่ะหากพบว่าเขตใดเกิดกรณีขึ้นผู้อำนวยการเขตต้องรับผิดชอบ สำหรับการจัดสอบวันนี้มีผู้สมัครสอบ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่สิบเจ็ด คนแต่มีสิทธิสอบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบสาม คนเพื่อบรรจุในอัตราที่ว่างลง สามพันเก้าร้อยห้าสิบห้า อัตราโดยจัดสอบภาคกอไก่ก็คือวิชาความรู้ทั่วไปและความเข้าใจเกี่ยวกับวิชาชีพครูและภาคขอวิชาความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งส่วนวันพรุ่งนี้จะเป็นขั้นตอนการสอบสัมภาษณ์และจะประกาศผลในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ค่ะ